อ่ะนะครับคลิปนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับก็คลิปนี้ก็จะมาถ่ายงานก่อนส่งเหมือนเดิมเลยนะครับ นะครับวันนี้จะถ่ายเป็น อ่า ปรีคอร์สนะครับตัวเป็นรุ่นสามทางนะครับเป็นรุ่น เอส ซี สองศูนย์สองหนึ่งนะตัวนี้ก็ เป็นรุ่นที่ขายดีตลอดนะครับครับ เอส ซี สองศูนย์สองหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัว มีบลูทูธแล้วก็มีสวิตช์บูทให้ด้วยนะครับ นะครับตัวนี้ราคา หกพันสามร้อย บาทนะครับ หกพันสามร้อย บาทรวมส่งให้นะครับ ลูกค้าสั่งก็ ราคานี้แบบโอนนะถ้าเกิดท่านไหนเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ มัดจำอีกส่วนหนึ่งนะครับ นะครับมัดจำนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็ไปเก็บปลายทางได้เลยนะครับ นะครับ ไส้ในนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ เอส ซี สองศูนย์สองหนึ่งนะครับก็วงจรก็จะเป็น วงจรของผมเองทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับปีของผมทุกรุ่นนะครับจะเน้นเป็น อะไหล่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ นะครับตัวนี้ราคา หกพันสามร้อย บาทนะนะครับสนใจก็สั่งทำได้ นะครับตัวนี้เป็นของลูกค้าอยู่ภาษีเจริญนะครับอยู่กรุงเทพนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเทสเสร็จแล้วก็แพ็คจะส่งให้เลยนะครับ นะครับตัวนี้กล่องเหลือไม่กี่ใบแล้วนะครับ ถ้าหมดนี้ก็รออีกล็อตหน้าเลยนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับครับก็ขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ไว้ใจใช้บริการ